เจ๊เจ๊ลูกค้าสั่งอะไรทำไมลังใหญ่ขนาดเนี้ย
เนี่ยเหรอ อันเนี้ยเป็นเซตเปิดร้านหมื่นกว่าบาทเอง มาดูโคตรเยอะเลย เขาจะซื้อไปเซอร์ไพรส์ผัวเขา อยากรู้ไหมว่าหมื่นกว่าบาทมันได้อะไรบ้างมาดู
กล้องสองตา หัวแร้ง T210 Hot Air 858D เตาลอก 948T Power Supply Unity สาย supply iPhone สาย supply Android ขวดปั๊มน้ำยา กล่องรวมก้นชาร์จไมโคร เครื่องมัลติมิเตอร์ สาย GSM เทปชาร์จ 6 พอร์ต แท่นจับบอร์ด เครื่องกระตุ้นแบต ผ้าเช็ดจอเมคานิก เทปกันความร้อน ตะกั่วเหลว 183C ชุดแกะจอโค้ง K7 ชุดงัดซ็อกเก็ต แหนบตรงและโค้งแปรงทำความสะอาดบอร์ดดีบุกล้างปลายหัวแร้ง ตะกั่วบัดกรี ครีมตัดซิงค์ ฟักหลอด ชุดใบมีดดาวแฉก กาวไอสติ๊ก แอลกอฮอล์ แผ่นยางรองส้อม ฝอยทำความสะอาดหัวแร้ง ขวดใส่น้ำยาพลาสติก น้ำยา 530 น้ำยา AH และปลายหัวแร้ง อุปกรณ์ครบจบในชุดเดียว พี่ช่างต้องมีติดร้านแล้วค่ะ
อ้าว เป็นยังไงบ้าง ไม่สงสัยแล้วใช่ไหมคะ เปิดบิลใหม่เนี่ยหมื่นกว่าบาทเองได้ของเยอะคุ้มขนาดเนี้ย ถ้าเกิดสนใจนะคะ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีแอดมินรอตอบ ร้านสายฟ้าของเราจะทุกวันชิ้นเดียวเราก็ส่งขอบคุณค่ะ